แจกโทนนะครับวิดีโอโทนนี้เลยนะครับ
ครับ
อ่าใครชอบถ่าย vlog นะครับ โทนแบบอาหารสดใสแบบนี้นะครับ เดี๋ยวแจกเลยเพื่อนๆ ไปไปทำกันครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะเพื่อนๆที่ผมแบบปรับไว้นะครับ สวยมากๆเลยเห็นแล้วหิวเลยครับ เป็นโทนแบบอาหารแล้วก็ vlog ด้วยนะครับเห็นไหม มันก็จะแบบทำให้รอบข้างมันแบบสว่างๆแบบแสงแบบ สลัวๆนะครับมาดูกันผมใช้วิธีไหนนะครับ ผมใช้แอป meitu นะครับนี่ meitu หรือว่า meitu นะครับ เพื่อนๆโหลดมาได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iPhone ทั้ง Android นะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกวิดีโอมาก่อนนะครับ ก็ไปที่แก้ไขวิดีโอนะครับ เพื่อนๆเห็นไหม กดไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็ลองเลือกนะครับ วิดีโอมาสักหนึ่งอันนะผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็กด ไปที่เริ่มนะครับ กดเลย เริ่มแล้วก็จะมีวิดีโอมาแบบนี้เนาะนี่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  อันนี้ยังไม่ได้ไม่ได้แต่งนะครับยังเป็นแบบอาหารธรรมดาอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่นะ แต่ว่าไอ้โทนที่ผมจะแนะนำเนี่ย มันจะอยู่ในคำสั่งของ ฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์อยู่นี่นะครับ กดเข้าไป มาแล้วครับฟิลเตอร์นะครับ นี่ สามารถเลือกใช้ได้เลย แต่ว่าเพื่อนๆต้องดูว่าสัญลักษณ์ มงกุฎอันนี้นะครับ ต้องไม่มีนะครับ มันเป็นตัวเสียตังค์นะครับ เราจะใช้โหมดอาหารนะครับ นี่นี่นี่ไปที่ อาหารนะครับ นี่นี่จิ้มไปที่หมวดหมู่อาหารนะครับ ก็ลองเลือกได้เลยนะครับ นี่บางอันก็จะสว่างไป แต่ว่าอันที่ผมชอบจะเป็นตัว ตัวปิกนิกครับ นี่เป็นปิกนิกสองนะครับ ผมชอบปิกนิกสองเห็นไหมครับ แต่ว่าต้องอาจจะต้องลดเปอร์เซ็นต์หน่อยนะครับ แตะเข้าไปก่อนแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ถ้าลดเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะพอดีนะครับ เห็นปะ ให้สังเกตสีเหลืองตรงนี้ นะครับ จะเห็นได้ว่าด้านข้างเนี่ยมันจะมันจะสว่างครับ อ่านี่ประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ก็ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็กดถูก ถ้ามันมีหลายวิดีโอใช่ไหมสมมติดึงมาอีกสักหนึ่งอันนะครับ สมมติมีหลายวิดีโอนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดที่ฟิลเตอร์ใหม่นะ คืออันแรกที่เราใช้ไปแล้วเนาะ เราก็เลือกอันเดิมนะครับ แล้วก็ใช้กับทั้งหมดนะครับ มันก็จะใช้กับอีกหนึ่งคลิปนะครับ นี่อย่างนี้ อ่า เห็นไหม อันนี้สีเขียวมันก็จะแบบเขียวสวยๆนะครับ แล้วก็ กดบันทึกนะครับ ด้านบน แค่นั้นเองนะครับ ถ้าบันทึกได้ก็คือเราไม่ได้ไปเลือกตัวเสียเงินนะครับ เราใช้แต่ตัวฟรีนะครับ อ่ะเพื่อนๆลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไง คอมเมนต์คุยกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวฝากช่องทางนะครับ การ support นิดนึงครับ ช่องทางการ support นะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมได้นะครับ ชอบวิดีโอไหนที่เป็นความรู้ก็ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปดูโฆษณาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นลิงก์ Affiliate โปรแกรมที่ผมแปะไว้นะ เพื่อนๆสามารถกดได้เลยนะครับ อยากซื้อสินค้าตัวไหนก็จัดไปนะครับ เด่นๆก็จะมีสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ซื้อประกันรถยนต์ออนไลน์ อุปกรณ์ ไอ ที มือถือนะครับ แล้วก็เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรี Shopee Lazada แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะครับ ถ้าทำธุรกรรมผ่านลิงก์ผม ผมได้ค่าน้ำค่าไฟด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ support กันจบจ้า